เอ้ยเอาอีกแล้วอยู่เทิงภูพานพี่น้อง
จำเสียงได้นะคะ BawRom
มีหมากไฟ
มีหมากไฟค่ะ
หมากไฟสมๆว้ายเห็ดยังบ่เบิดจักเทื่อ
หมากไฟหวานนะคะ BawRom
บ่หวานบ่ตาเนี่ย
ค่ะ หวานค่ะ
ว้ายตายแล้ว อันนี้คือเห็ดอะไรบ้างคุณพี่
มีเห็ดละโงกค่ะ แล้วก็
บ่ หืม
เห็ดละโงกแล้วก็เห็ดก่อเนาะ
เห็ดกอใส่เห็ดอันนี้บ่
นี่เห็ดก่อเนาะเห็ดแดงบ้านเราเนาะ
เห็ดกอ บ่ อันนี้ละโงก
แล้วก็เห็ดละโงกเหลือง
ละโงกเหลือง
ค่ะ
จานละเท่าไหร่ยังไงนี่
จานละ100 ค่ะ
โอ้ย 100เดียว
ค่ะ เป็นโลก็มีค่ะ
โอ้
โลละ250
โลละ250
ค่ะ
ตัวนี้นะตัวขาวนี่
ค่ะ คัดอย่างดีค่ะ
โอ้ย very good เลย อันนี้ใบหยังสนะอันนี้แถม
อัน นี้ผักอบแอบเอาไว้แถมค่ะ
แถมเพิ่นเอาไปแกงว่าต่อไปอยู่ว่างใดนี่เฮ้ย
ค่ะแล้วก็ใบละโมง
นี่ถ้าคนสิมา
อันนี้ทางขึ้นศาลปู่ภูพานค่ะ
ทางขึ้นศาลปู่ภูพาน
ค่ะ อยู่ใกล้ๆศาลปู่ค่ะ
มาขายซูมือบ่พี่น้องเฮานี่
มาขายทุกวันค่ะ
บ่
ค่ะจนกว่าจะหมดเฮ็ด
จนกว่าสิเบิดเฮ็ดแต่ยังมีอยู่แม่นบ่ช่วงนี้นั่น
ค่ะยังมีอยู่ค่ะ
อ๋อทางนี้เด้ก็คือกันบ่คุณแม่
คือกันคือกันค่ะ
ไปหามาเองบ่หรือจะได
หาเองจ้า
โอ้ยเป็นตาอ่อนซ้อนเนาะโอ้ยเป็นไข้อุปุอิปิเบิ่งดูนี่
เพิ่งออกมาได้ค่ะน่ะ
เพิ่งออกมาบ่นี่เจ้านี่นะ
แอน
อ๋อคุณแม่ไปเก็บเองบ่หรือไผไปเก็บ
มา
ฮะ
เก็บเอง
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 อยู่ในป่าทางไหนนี่
ละ
อยู่ในนี่ละ
เครื่องหุ่น
ทางเครื่องนี่นะ ป่าสดสด
เครื่องโซล่าค่ะ
สดสด
สลภูเขียว
สดสดๆจากตรงนี้แหละ
สดสดจาก
โอ
ในป่าค่ะสลภูเขียว
้ ยคัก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 อันนี้กระจานเท่าไหร่นี่ซุมนี่
50จ้า
50บานๆนี่
เอาไป
นะครับไข่นี่เด้จานเท่าไหร่
จานละ100 เดียวค่ะ
100 เดียว มาได้เลยสดๆเลย
จ้า
อุ้ยเป็นระดับตะเดนี่ แม่นคือกันนี่ก็ได้ มีแต่เฮ็ดเนาะพูดอะ โอ้ย มาสุมือเลย นะครับผมนี่ ขายถึกๆมาเลย นะครับผมนี่ก็แม่นอีกเจ้าหนึ่งครับนี่ว้าดบานผู้วูพีวีเฮ็ดก็ได้เนาะ ได้มาหลายเนาะปาดอันนี้เฮ็ดอย่างนี้
อันนี้ก็เห็ดละโงกมันบาน
เห็ดละโงกแต่มันบาน
จ้า
นะครับ โอ้ได้อันนี้มานำแมงแคงก็มี
จ้า
นะครับผม นี่คือเรื่องราวของเห็ดละโงกบ้านเฮา
อันนี้ก็เห็ดดิน
เห็ดดิน อุดมสมบูรณ์ครับ ไปหาเอาบ่นี่นะ
หาเอาค่ะ
ไปแล้วจักโมงจังได้ออกมา
9 โมง
9 โมงแล้วก็ออกมานี่
ค่ะ ค่ะ
จักชั่วโมงไปหา
ตี 3ค่ะ
ฮะ
ตี 3
ออกมาหมายถึงว่าตื่นเช้าตี 3 ออกเข้าป่าเลย
ออกมาเก้า
เอาไฟไปไต้เอาบอกคุณแม่
จ้ะ ค่ะ
บาทที่โท
ได้แบตเตอรี่
แบตเตอรี่ได้มาขายแล้วปุ๊บออกจากป่า9 โมง
ค่ะ
ก็ได้มาขายเลยนี่นะ
ค่ะ
อันนี้เฮ็ดอย่างเฮ้ยนี่
เห็ดก่อใหญ่
ว้ายคักแน่แช่ใบขอบคุณค่ะครับผมผู้ใดมาอุดหนุนได้เด้อ
ค่ะ
นะครับผม โอ้ยพูดนะว้ายไปมาแต่ไสน่ะนะพูดนะ อุ้ยหาก็ออกจากป่า
ใช่แล้วก็ซื้อในเด้อจ้าไอ้
หาก็ออกจากป่าบ่นี่
ใช่แล้วก็ซื้อในเด้อ
โอ้ยเบิ่งดูล่ะ ได้หยังมาเนี่ยคุณพี่เมื่อนี่
เห็ดนี่นะ
เฮ็ดเต็มกระต้าเลย แล้วก็ได้ นะครับผมมาเมื่อยๆแล้วว่า <laughs> แบกออกจากป่ามาเมื่อยๆนะครับ นี่มองนี่มันอยู่ว่างใดเฮ้อนี่เฮ้อถ้าพี่น้องเขาสิมาซื้อนี่
โอ้ยอยู่ทางขึ้นสลอภูเขียวจ้า
อันทางขึ้น
ทางขึ้นสน
สลอภูเขียว
สลภูเขียวนะครับผมป๊าดโธเป็นตะอ่อนซอนแท่นี่มีแต่เฮ็ด นะครับ
ซื้อแน่จ้าอ่อนซ้อนกับซื้อซอยแน่จ้า
ซื้อซอยแน่จ้าบัดนี้อันมีคนแกงให้กินบ่ครับสิซื้อแล้วแกงรถเป็นหยังนี่
มีจ้าเมื่ออ่อนเฮือนมันก็มี
ไปเอาของมาแล้วจ้ะ
โอ้ย
เองละจ้า
ผมละอยู่ออฟฟิศแล้วบ่มีไผแกงเป็นจักคน
เป็นค่ะร้อยเดียวจ้า
อันนี้จักบาทนี่ 100 100 ทุกอย่างอันเลย
ซื้อซอยหนูแน่ หนูเพิ่งมา
นะครับผม
แม่ครัวออฟฟิศก็มีตัวจ้ะ
ฮะ
แม่ครัวอยู่ออฟฟิศก็มีตัว
บ่มีนี่แล้ว มีแต่ทรายโสด มีแต่บักเทิก
โสดกับแก
นะครับผม นี่เรื่องราวของเห็ด อันนี้ก็หากันมาจากป่าเด้คุณพี่แล้วก็ได้นะครับผม นี่อีกจุดหนึ่งครับ พี่น้องครับยาย ของภูพานเฮานี่นะครับเห็ดหลากหลายเลยนี่เอามาอุดหนุนกันได้ครับ พี่น้องครับนี่สุดยอด นี่ข้างหน้าอีก จุ่มหนึ่งครับบ่รู้ว่ามีอย่างแน่เดี๋ยวเฮาไปตะลุยกัน พาพี่น้องมาเบิ่งเลย เมื่อนี้เฮ็ดออกหลายคักครับพี่น้องผมโอ้ยมองนี่ก็หลายพี่น้อง พูดนะ เบิ่งบรูนี่นะเรื่องราวของเฮ็ดถุงละจักบาท
ถุงละ150
150บ่บาทอันนี้ เฮ็ดอีหยังก่อนนี่เหรอเห็ดเพาะ เห็ดเพาะก็มีเห็ดละโงกหลากหลายเลยนะครับ พี่น้องบ้านเฮาเบิ่งดูนี่เพิ่นมาจากไสครับนี่
มาจากสกลพุ่นละครับ
สกลซื้อเห็ดไปเนาะนี่เนาะคุณพี่
BawRom
สุดยอดไม่ยัง ฮะ
ผักติ้วอันนี้ BawRom เอ้ยนี่
โอ้ผักติ้วจะส้มเนาะ สุดยอดเลย ติ้วของแท้นะครับ ติ้วของแท้บาดเลี้ยงไหลซ้ายไม่ยัง
ได้ซื้อเราต้องซื้อความเด้อ
โอ้ยเนาะเห็ดจะไหนเนาะ
อีเบ้เบิ้งของประจำได้อีเบ้ก็เบิ้งเป็นอยู่ได้
ว้าเบิ่งอยู่แม่นบ่โอ้ยอีหยังหั่นน่ะปิ้งอีหยังหั่น
เบิ้งพร้อมได้กดไลค์ให้พร้อมอีเบ้
โอ้ยางอึ้งโอ้ยตายตายตายพี่น้องป้องไป เอามองนี่มีอันนั้นนำมีเห็ดเพาะนำพี่น้องเบิ่งโน่นนี่มีแต่งามงามจานเท่าไหร่เห็ดเพาะ
จานละ100
100 บาท นะครับผมเรื่องราวของเห็ดต่างๆจานละร้อยละร้อยเลยอีลอกก็มี นะครับผม นี่ ดูนี่เบิ่งดูพี่น้อง ปิ้งอึ่งมึงดูนี่
ถ้าเบิ้งของแท้นะอีเบ้น่ะไปเบิ้งฮอดลูกกินมาทุเรียนผู้เด้อผู้เออเบิ้ง
ปาดทิโท บ้า สุดยอดเลยอึ่งมาแต่ใจนี่
ถ้าบ่ฮู้จักก็แสดงว่า
เรื่องผู้พานเท่านั้นแหละ
อึ่งผู้พานปิ้งกินเอง
มัน
บ่
เรื่องคนโตมันหัน
ย่าง ย่างมัน
แซ่บๆเอาย่างขายปิ้งผักบาทละย่างขายบัดนี้
ย่างขายย่างขาย
โอ้บ่เฮ็ดเป็นกองบ่ทันได้สุก
บ่มันทันได้สุกเห็ดเป็นกองย่างขายพร้อมนะครับ มาได้เลยมองนี้อยู่มองไหนนี่เพื่อพี่น้องนำมาซื้อ ฮะ
อยู่ใกล้ๆทางขึ้นนั่น อีหยังก่อนล่ะ
จังหวะ
เขาห้อง
ภูเขียว
ภูเขียว
เออภูเขียว อยากใหญ่มาเลยผู้ใดมาอุดหนุนพี่น้องบ้านเฮาครับ นี่คือของอาหารป่าที่เต็มไปด้วยความอุดมสมบูรณ์ของจังหวัดสกลนครครับ จวดจ้าดฟาดยาวครับ
เห็นรูปเห็ดบ่
โอ้ยพุ่นน่ะเพิ่นบอกว่าบ่เคยเห็นรูปเห็ดบอกว่าซั่นมีแต่มาถ่ายบ่มาซื้อ
เลยค่ะ
ซื้อแน่ค่ะอยู่ไสนี่เว้าปันพี่น้องฟังแน่อยู่ไส
อยู่ภูพานค่ะ
ภูพานเลยหากก็ออกจากป่าบ่นี่คุณแม่
เพิ่งมานี่ล่ะ
บ่ไปเก็บอยู่ดอนใดเดี๋ยวนี้
ขึ้นไปเสียดพุ่นน่ะ
บ่หม่องภูเขียวมันคือหลายแท้ฮือดอนนั้นมีแต่คนไปเก็บหม่องนั้น
คนมันหลาย
คนหลาย
คนหลายเห็ดก็หลาย
คนหลายเฮ็ดก็หลาย มันเหยียบกันตายเลยบ่เทิงอันหม่องนะ <laughs> คนไปเก็บเห็ดหลายพี่น้อง
เจ้าไปเบิ่งรถบ่น่ะ
บ่
ปานรถลาดอึ้ง
บ่
กลัวลาดอึ้งอีก
บ่รถหลายครับ
เด็ดน่ะง่วนเสี้ยนว่ามันน้อยกว่าอยู่
บ่ปานนั่นน่ะมาเก็บเห็ดหม่องนั่นน่ะ
แม่น
บาดที่โตมันก็โดมสมบูรณ์แท้บ่แม่นแต่ไทยสกลแม่นบ่มาเก็บนี่
เขตสมเด็จกาฬ
เขตสมเด็จกาฬสินธุ์ก็มาเก็บ
มาเบิด
มาเบิด มันก็ดังแท้ล่ะ
จัก
ปาดเฮ็ดปีนี้หลายบ่
พ่อได้เก็บอยู่
พอได้เก็บอยู่
จ้า
บ่มาขายซุมื้อบ่
ทุกมื้อค่ะ
ซุมื้อเลย ออกจากบ้านจักโมงน่ะ
ตี 2
ตี 2ปาดโถไปสวยก็บ่ได้ย่านบ่ทันหมู่
โอ้ยบ่ทันอี
เนาะ
แม่น
เออเอาหม้อแบตบ่ไปไต้เอา
แบตนี่แหละ
โอ้ยคักคักคัก
ผู้ว่าหมองแบตของใช่
เออนี่จักบาทนี่
อันนี้200
200 100 ต่างๆ นานาเลยพี่น้องครับ มาอุดหนุนเพื่อนได้นะครับ เรื่องราวของเห็ดบ้านเรากำลังออกเยอะแยะมากมาย
ของภูพาน
ของภูพานนี่แหละนะครับ